สวัสดีค่ะโครเชต์ by ออมสินนะคะ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆถักปิดงานนะคะ หลังจากที่ได้ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำลายปิดงานนะคะ อันนี้คือเราจะทำให้จบได้ปุ่มที่เราต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าตรงนี้แล้วก็โซ่สี่ค่ะ โซ่สี่ข้ามหนึ่งปุ่มนะคะ ลงปุ่มที่สองเหมือนเดิมค่ะ เหมือนคลิปแรกที่พาทำนะคะ เสร็จแล้วพลิกงานค่ะ พลิกงานตรงนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดสิบเจ็ดหลักนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ได้ทำสิบเอ็ดแล้วนะ เราจะทำสิบเจ็ด เพราะว่ามันจะเป็นเราปิดงานนะคะ กลีบสุดท้าย ทำทั้งหมดสิบเจ็ดนะคะมือเป็นแผลนะคะ เพื่อนๆก็เลยจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เอ่อ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้สิบเจ็ดหลักนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นับด้วยว่าเราได้ครบสิบเจ็ดหลักหรือเปล่าพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ ตอนนี้เราได้สิบเจ็ดแล้วนะคะข้ามนะคะ ข้ามหนึ่งหลัก ข้ามหนึ่งปุ่มนะคะ มาลงปุ่มที่สอง เชื่อมติดนะคะ เชื่อมติดกับปุ่มที่สอง เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าพลิกงานนะคะ พลิกงานแล้วก็พันหัวเข็มลง หลักถัดไป ทำเหมือนเดิมนะคะ กั้นด้วยโซ่หนึ่งให้ได้สิบเจ็ดหลักลงทุกหลักกั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ สิบเจ็ดหลัก เสื้อตัวนี้จะทำเป็นแขนตุ๊กตานะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะค่อยๆพาทำไปทีละขั้นตอนนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ตัวที่แล้วก็ทำแขนตุ๊กตาแต่ตัวนั้น เอ่อ ไม่ได้ทำคลิปพาทำตอนทำแขนนะคะ แขนตุ๊กตาไม่ได้เอาคลิปทำคลิปลงให้ เดี๋ยวตัวนี้จะทำคลิป วิธีทำแขนตุ๊กตาให้นะคะ ทำจนได้สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดหลัก เราก็นับงานนะคะว่าครบหรือเปล่า ถ้าครบสิบเจ็ดหลักแล้วเราก็จะ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ได้เหลืออีกหนึ่งหลักนะคะ ถ้ามันครบแล้วเราก็จะเชื่อมติดกับปุ่มนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะ เราก็จะข้ามหนึ่งปุ่มนะคะ มาลงปุ่มที่สองตรงนี้ เชื่อมติดค่ะ เชื่อมติดอย่างนี้ เสร็จแล้วขึ้นโซ่สาม พลิกงานนะคะ พลิกงาน แล้วก็ทำปุ่มเหมือนเดิมค่ะ สี่ลง สี่ลงในฐานตรงนี้ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ข้ามมาลงช่องนี้ ควักไหมขึ้นมา เสร็จแล้ว รวบทีเดียว แล้วก็ควักลงไปอีกครั้งในช่องเดิม รวบ ขึ้นโซ่สาม เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ สิบเจ็ดปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ทำทุกหลักให้ได้สิบเจ็ดปุ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ข้ามมาตรงนี้นะคะ ค้างไว้อย่างนี้แล้วก็รวบค่ะทีเดียว แล้วก็ควักอีกครั้งในช่องเดียวกัน รวบก่อน ขึ้นโซ่สาม สี่ผ่านตรงนี้ ควักไหมมาค้างไว้ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ควักไหมมา แล้วก็รวบทีเดียว ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ควักอีกครั้ง รวบ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็สี่ผ่านตรงนี้ ควักไหมมา ข้ามมาตรงนี้ ควักไหมขึ้นมา รวบทีเดียว แล้วก็ควักอีกครั้งในช่องนี้เดียวกัน แล้วก็รวบ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โซ่สาม สี่ผ่าน ข้ามมาควักช่องถัดไป แล้วก็รวบ แล้วก็ควักอีกครั้ง แล้วก็รวบ ขึ้นโซ่สาม สี่ผ่าน ข้ามมา ควักรวบ ควักอีกครั้ง โซ่สาม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้สิบเจ็ดหลักนะคะ สิบเจ็ดปุ่ม เราจะถักไว้เป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ เพื่อนๆก็จะถักเป็น ระยะ ช่วงบ่าช่วงคอ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราก็จะถักลดหลั่นลงไปจะจะลดกี่ลายจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราเพื่อนๆก็ต้องเพื่อนๆกะดูนะคะว่าเพื่อนๆจะจะเอาความยาวขนาดไหน ความกว้างความลึกของคอขนาดไหน มันสามารถลดลงมากี่ลายอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็กะดูนะคะ เราจะถักไว้เป็นเส้นๆแล้วทีนี้ก็มาต่อทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถัก ใกล้จะพอแล้วสำหรับตัว ก็จะเหลือแขนเราก็จะถักแขนเสร็จแล้วก็จะเริ่มต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆต่อนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆถักปิดงานก่อน คลิปหน้าก็จะพาต่อแล้วก็จะพา วางลายว่าเราจะวางแบบไหนยังไงนะคะ ค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะคะ ตอนนี้ถึง ปุ่มที่สิบหกนะคะ เราก็ จะทำปุ่มที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ปุ่มสุดท้าย X อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็โซ่สาม สี่ผ่าน ควักอีกครั้ง แล้วก็รวบ เสร็จปุ่มที่สิบเจ็ดนะคะ ตรงนี้ ทีนี้ก็จะปิดงานแล้วนะ ปิดงานข้ามหนึ่งปุ่มมาลงปุ่มที่สอง ตรงนี้นะคะ เป็นอันจบ เสร็จแล้วก็ล็อกไหมตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือปิดงานคือตรงนี้ ด้านเก็บงาน ออกมาแบบนี้นะคะ คลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ